ช่วงนี้แบบ โรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆอะไรเงี้ยปีเตอร์ห่วงน้องยังไงบ้าง
ครับ ก็ ผมคิดว่าใครที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าคนที่มาอาจจะเกิดอาการร้ายแรงได้ก็คือเด็กแล้วก็คนที่มีอายุสูงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของภูมิต้านทานนี่แหละ ที่อาจจะยังทำงานไม่เต็มที่หรือว่าอาจจะทำงานน้อยลงแล้ว
อย่างที่บ้านมีวิธีแบบดูแลหรือว่ามาตรการอะไร
คือจริงๆแล้ว ไฮจีนมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการที่จะคอยล้างมืออะไรเงี้ยครับแล้วก็โดยเฉพาะก่อนและหลังทานข้าวนะครับ ก่อนทานข้าวเนี่ยสำคัญมากเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบหยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากโดยที่ใช้มืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไฮจีนเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็การที่จะ จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยครับเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับใส่หน้ากากอะไรนิดนึงมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวหรือคนอื่นเขาเป็นเนี่ยครับมันก็จะช่วยกันได้ในบางส่วน
แต่พี่พลอยก็ดูแลน้องดีอยู่แล้ว
ครับดูแลดีอยู่แล้วครับดูแลดีอยู่แล้วครับ
อย่างล่าสุดเหมือนพลอยเขาก็แอบมาขึ้นโพสต์นิดนึงที่แบบว่าเพื่อนของลูกของเพื่อนเขาโดนเพื่อนที่โรงเรียนบูลลี่เพราะว่าทำงานเป็นคุณแม่ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นตรงนี้ยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าการที่จะทำงานอยู่สายการบินนะครับมันก็มีโอกาสเสี่ยง ก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าทางสายการบินทุกสายการบินรวมถึงพนักงานที่ทำงานอยู่บนเครื่องเนี่ยครับก็จะมีการเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษนะครับโดยที่มีการใส่ถุงมืออะไรเงี้ยครับล้างมือกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วครับตัวเขาเองเนี่ยครับใครที่เป็นพนักงานสายการบินเนี่ยเขาจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างโดยที่ จะไม่ปล่อยให้ยิ่งใครที่ยิ่งที่มีลูกแบบว่าเล็กๆอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ปล่อยให้เชื้อเนี่ยเข้าบ้านเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับอาจจะเป็นอะไรที่ ปลอดภัยกว่าคนที่ไม่ได้อยู่สายการบินด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราจะไม่ระวังกันขนาดนั้น
เขามีมาปรึกษามาเล่าให้ฟังถึงประเด็นนี้ไหมคะว่าเจออะไรอย่างนี้มา
ไม่ได้เล่าครับ <laughs>
แต่เราก็ได้พอจะได้เห็นที่เขาโพสต์อะไร
ครับผมครับผมก็พอได้ยินมาครับ